เคยไหม อยากกินน้ำแข็งด่วนๆ แต่ต้องรอตู้เย็นทำน้ำแข็งหลายชั่วโมง หรือปาร์ตี้สะดุดเพราะน้ำแข็งไม่พอ แต่จากนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะวันนี้เรามีตัวช่วยสุดเจ๋งอย่างเครื่องทำน้ำแข็งที่ทั้งรวดเร็ว ใช้งานง่าย และใช้งบเพียงแค่หลักพันเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆอยากมีอุปกรณ์สุดเจ๋งและทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ก็ไปรับชมกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และถ้าใครอยากสั่งซื้อเครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย เครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้ขนาดอยู่ที่ความสูง 28 เซนติเมตร ความยาว 29 เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ 22 เซนติเมตร ขนาดเล็กกระทัดรัด ประหยัดพื้นที่ ความจุอยู่ที่ 1.3 ลิตร สามารถทำน้ำแข็งได้ภายใน 10 นาที แผงการทำงานเห็นชัดเจน ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก มีปุ่มด้วยกันทั้งหมด 2 ปุ่ม นั่นก็คือปุ่มเปิดปิด และปุ่มเลือกโหมด ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าอยากได้น้ำแข็งก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ ก็สามารถกดที่ปุ่มเลือกโหมดได้เลย และมีไฟแจ้งเตือนแสดงสถานะ ทั้งสถานะให้เติมน้ำ น้ำแข็งเต็ม และสถานะการทำงานที่อยู่ตรงกลาง มีระบบเช็คระดับน้ำและน้ำแข็งได้อัตโนมัติ น้ำแข็งเป็นรูปทรงกลมมน ทำให้ตักง่าย และตัวน้ำแข็งนั้นไม่ติดกัน ตัวฝาเป็นแบบโปร่งใส สามารถมองเห็นได้ง่ายว่าน้ำแข็งนั้นเหลืออยู่แค่ไหน แถมตัวเครื่องมีช่องระบายความร้อน ทำให้ปกป้องเครื่องและเร่งการกระจายความร้อน ทำให้รักษาอายุการใช้งานให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น และการใช้งานของเครื่องนี้นั้นก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เติมน้ำ เสียบปลั๊ก และกดปุ่มเปิด ก็สามารถใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยาก เครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้ราคาเพียง 1,775 บาท ถ้าใครชอบทานน้ำแข็ง หรือต้องมีปาร์ตี้ที่บ้านบ่อยๆ เครื่องทำน้ำแข็งตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพื่อนๆเลย และเพื่อนๆเนี่ยสามารถสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์ได้เลย